แบงค์อันนั้นหน่อยพ่อหน่อย แอมธรรมตาเลยเอา
โอ้ย เคยกินกุ้งเต้นอยู่นำเรื่องนี้
นั่นแหละอาจารย์ก็เลยนะ
เออแค่แน่นะ
เดินนะบอก
เดินไม่ได้ พอได้
ได้จำได้
ครับ
โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย
นะ
พอครับฉันน้ำก่อนครับ ใจเย็นใจ
อัตระกัจฉัน ตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคนัง สักเก กาเม จรูเป กิริสิขรตเต จันทเรเก วิมาเน วีเป ระเท จกาเม ตรุวนาคาเนเอหวันตุมอิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจราธาราวิสเมจยะขคันธาปนาคา มีตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปดันตัง ธัมมสวนกาโลอายัมปดันตัง ธัมมสวนกาโล อายัมปดันตัง
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตมุปาภังคณามะกะลังกะโลมาเสน โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ นุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ นุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หันนมยังธรรมจักกัปปวัตนาสุตังมนามาเสม เมสุตังเอ กังสมยังภะคะวังมาลานาสิยังวิหารติ เอ สิปัตเนมิคตาเย ตาตระโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ดาเวเมภิกขเวอัตตาปปายิเตนะนะเสวิตปังโย จายังกาเมสุกามาสุขาริกานุโยโก เอ โนกัมโมโปตุสนิโกอนาริโยอนาถสันติโต โย จายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโก โน โกอนาริโยอนาถสันติโต เอ เตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมันมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธังจากขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ กาตมายาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธังจากขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อายาเมวะริโยทังคิโกมะโค เสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธังจากขุกรณียานะกรณีอุปัสสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ เอ ดังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังยาติปิทุกขาชร ปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุมายาสาปิทุกขังอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชันนาลาภติทัมปิทุกขังสังยิเตนะปัญจุปาทานังขันธาทุกขังอิ ตังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายันตนาโปโนภวิกานันทิราคาสากตาตตะตตาวินันทินีสายติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิ ตังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโย ตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคะนิโรโทจาโกปฏินิสโกมุตติอนาลโย อิ ตังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยทังกิโกมะโก สายติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิ ทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว โม เพนะนุสุเตสุธัมเมสุ จาคุมุดาปาติญาณังอุดาปาติปัญญาอุดาปาติวิชชาอุดาปาติอาโลโกอุดาปาติ ตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเมภิกขเว โม เพนะนุสุเตสุธัมเมสุ จาคุมุดาปาติญาณังอุดาปาติปัญญาอุดาปาติวิชชาอุดาปาติอาโลโกอุดาปาติ ตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยตันติเมภิกขเว โม เพนะนุสุเตสุธัมเมสุ จาคุมุดาปาติญาณังอุดาปาติปัญญาอุดาปาติวิชชาอุดาปาติอาโลโกอุดาปาติ อิ ทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว โม เพนะนุสุเตสุธัมเมสุ จาคุมุดาปาติญาณังอุดาปาติปัญญาอุดาปาติวิชชาอุดาปาติอาโลโกอุดาปาติ ตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเว โม เมอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุมุดาปาติญาณังอุดาปาติปัญญาอุดาปาติวิชชาอุดาปาติอาโลโกอุดาปาติ เอ ตังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว โม เวอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตปันติเมภิกขเว โม เวอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเว โมเวอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิ เอ ตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว โมเวอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเว โม เปอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว โมเปอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุดาปาทิญาณังอุดาปาทิปัญญาอุดาปาทิวิชชาอุดาปาทิอาโลโกอุดาปาทิ ยาวะกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอ วันเตปริวัตังนวานัสสะกลังยถาภูตังญาณทัสสนังอสุวิสุทธังอโหสิ เน วตาวะหังภิกขเวสเนวะเกโลเกสมาระเกสพระมะเก สาสมณพระมณิยาปจายาสเดวมนุสายังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยาเส ยาโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอ วันติปริวัตังอวาทสะกลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเนวะเกโลเกสมาระเกสพระมะเก สาสมณพระมณิยาปัจจายสเนวมนุสายังอานุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจยาเส ญาณัญญาปนาเมทัสนังอุดาปาเด อากุปเมวิมุตติ อายมันติมายาติ นาทิดานิปุณพโวเท เยตัมมโวจะภะคะวา อาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันโต เอมัสมิจจปนาวยังกรณสมิงปัญญามาเน อายสมโตโกนัญญสวิระยังวิตมรังธรรมจักขุมุทปาทิ ยังกิจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปาวติเตจะภะคะวตาธัมมจักเก โอมาเนวะสันดามนุสาเวสุงเอตัมภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวะพระมเนนวะเดเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวะโลกัสมินเต โอมานังเดวานังสัตตังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาโต สิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงโตสิตานังเทวานังสัตตังสุตวา เน มานรติเทวาสัตตมนุสาเวสุงเน มานรตินังเทวานังสัตตังสุตวา บาลนิมิตวาสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุงบาลนิมิตวาสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาปาราณสิยังอิสิปัตตเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวะพระมเนนวะเนเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพระมโลกาสโตอภุคชิ อายัญจาทัสสะสิโลกธาตุ ส กัมปิสัมปกัมปิสัมภเวทีอาปมาโนจะโอระโตปัสโสโลเกปตุรังโหสิ อาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทาโคภะคะวะอุดานังอุดาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนัญโย อัญญาสิวัตโพโกนัญโยติ อิติดังอายสมโตโกนัญญาสา อัญญาโกนัญโยตเววนามังอาโหสิติ เตนะสาจวันเจนะโสติเตโหตุสัพพทังเอกตาธัมมราชาปิเกรัญเยนะปิปิริโต โยนะเตเรนะตัญเยวาปนาเปตวานะสัตลัง สัมโมทิตวาจาปาทาธัมมาอุทาสิทานโส เอ เตนะสาจวันเจนะโสติเตโหตุสัพพทังปาหินาเตจาปาทาตินังนัมปิมเหสินังมากาหตากิเลสวาปัจจานุปฏิธรรมตังเอ เตนะสาจวันเจนะโสติเตโหตุสัพพทังโพชังโคสติสังฆโตธัมมานังวิจโยตถา วิ ริยังปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเร สามาตุเรตโพชังคาสันเตเตสัมมทัสสินาโม นินาสัมมดากาตาภาวิตาภุริกตาสังวัตันติอภิญญายานิพพานายาจโพธิยาเอ เตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอ กัสมิงสมเยนะโตโมคคัลลานันจักขสปังเยลาเนโลกิเตนิสวาโพชังเกสัตเตสเยนเต จะตังอภินันทิตวาโลกามุจิงสุทังคะเน เอ เตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอ กัตตาธัมมราชาปิเกรัญเยนะปิปิริโต โยนเตเรนะทัญเยวามนาเปตวานัสสะทลังสัมโมทิตวาจาปทาธัมมอุทาสิทานโส เอ เตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปาหินะเต จาปตาตินันปิมเหสินังมากาตากิเลสวาปัตตานุปฏิธรรมตังเอ เตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา ดุขปตายนิดุขาพยาปตายนิพยาโสกปตายนิโสกาโหตุสัพเพทิปานิโน เอตวตายามเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยังดานันททันตุสัตตายาศีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุอาคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาระหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุทิตังโส กันโนสุโมโตจาสุเยนังพระมจาริโส ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปาทักขินานิกัตตวานาลปัตเต ปาทักขิเน โหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหตุ นิรันตรัง
ยังแข็งแรงเนาะ แข็งแรงอยู่ จำได้
แข็งแรง
แข็งแรง สมบูรณ์
ไอ้หลวงปู่ไอ้
จำได้อยู่แล้ว จำได้อยู่
น้ำก่อน
จำได้อยู่
เอาถังเลยเอาใส่ถังไปเลย
ตามคำถาม